เอ่อก็ถ้าทำด้วยมือจะเรียกว่าเส้นซูทา ถ้าทำด้วยเท้าจะเรียกว่าเส้นจกทาครับ
งั้นเราไปดูเส้นจกทาของจริงกัน แป้งสาลีสีขาว น้ำเกลือ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ ขึ้นเหยียบ ด้วยเท้า เหยียบด้วยเท้า ให้ทั่วทั้งก้อนเลย หลังจากเหยียบไปเรื่อยๆจนเนื้อแป้งเหนียวนุ่มดีแล้ว ตัวแป้งก็เสร็จ ทำไมถึงได้ใช้เท้านวดแทนมือล่ะครับ
เออเราทำการนวดแป้งเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีเอ่อการนวดด้วยเท้าจะหนักกว่าการนวดด้วยมือนะครับ จึงทำให้อากาศที่อยู่ระหว่างตัวแป้งออกจากตัวแป้งได้เร็วกว่าทำให้เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยมากกว่าด้วยนะครับ
เส้นซูทา และเส้นจกทา ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูครับ แป้งเส้นซูทาที่นวดด้วยมือเป็นเวลาห้านาที เมื่อลองตัดครึ่งดูแล้ว แล้วดูเนื้อแป้งด้านใน จะเห็นว่ามีรูอากาศแทรกอยู่ในเนื้อแป้งเต็มไปหมด แล้วแป้งของเส้นจกทาจะเป็นอย่างไร เราจะลองตัดแป้งของเส้นจกทาที่เหยียบเป็นเวลาห้านาทีดู เห็นไหมครับ แทบไม่มีรูอากาศเลย มองเพียงแวบเดียวก็เห็นถึงความเหนียวนุ่มของเส้น สรุปว่าเส้นจกทามีรูอากาศน้อยกว่าเส้นซูทา แล้วรสชาติของเส้นจกทาเป็นอย่างไร เราจะมาลองเปรียบเทียบดูกัน นี่คือเส้นซูทา ส่วนนี่คือเส้นจกทา เราผสมสีลงในเส้นจกทาเล็กน้อยเพื่อแสดงให้เห็นถึงความแตกต่าง เราต้มเส้นโดยไม่ใส่เครื่องปรุงรสใดๆเพื่อเปรียบเทียบเส้น
เอามาเลยมาเลย หยุดตรงนี้เลยมาเลยโอ้โหอะไรเนี่ย
ได้เลยครับพี่
โอ้
อ่าเป็นไงครับ
นี่มันจะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เกินครับ
บอกว่าอย่ากินข้าวมาเราให้กินแค่นี้เนี่ยนะมันจะอิ่มหรืออะไรยังไงฮะ
แหม
ฮะแม่
แหมเอาเลยครับ
จะได้เหรอนะ
เชิญเลยครับ
อืม
ไม่พอบอกฮะ
โอ้โห อืม ฮะฮะอย่างแรกนะครับเส้นแบบนี้เป็นเหมือนเส้นที่คนปกติเขากินกันทั่วไปอะนะก็กลืนคล่องคอดีแต่เส้นนี้จะจะบอกว่ายังไง
ครับ อ่ายังไงดีฮะ
คือว่ามันจะติดอยู่ในปากเคี้ยวไปก็สัมผัสถึงความเหนียวนุ่มชุ่มชื้นอร่อย
อ๋อครับครับ
อืม
เส้นจกทาให้ความรู้สึกเหนียวนุ่มกว่า
จกทาฮะนี่ใช้เอ่อเท้าทำมาเหรอเนี่ยเอาเท้ามานวด <laughs> ตายโอ้โห
อ้าวไม่รู้เหรอพี่
เดี๋ยวนี้เขาใช้เท้านวดแทนมือแล้วเหรอ
ครับ
อืม อืม
เดี๋ยวให้อีกชามฮะ
เส้นที่นวดด้วยเท้าทำไมถึงได้เหนียวนุ่มกว่าเส้นที่นวดด้วยมือนะ
อ่ากลูเตนที่อยู่ในแป้งนั้น ถ้ายิ่งโดนตีโดนนวดแรงๆฟองอากาศที่อยู่ระหว่างเนื้อแป้งก็จะหมดไปนะครับทำให้เนื้อแป้งเชื่อมติดกันอย่างหนาแน่นสำหรับการนวดแป้งด้วยเท้าจะหนักแล้วก็แรงกว่าการนวดด้วยมือมากๆนะครับ จึงทำให้ฟองอากาศน้อยลงหรือว่าเล็กลงได้ เส้นจึงได้มีความเหนียวนุ่มกว่าแบบนวดมือครับ
ถ้านวดแป้งแบบเส้นจกทาจะทำให้เกิดกลูเตนมากกว่าการนวดแป้งด้วยมือแบบเส้นซูทาเนื้อแป้งจึงแน่นและก่อตัวกันได้ดีกว่า สรุปก็คือ การนวดแป้งด้วยมือไม่สามารถทำให้เส้นเหนียวนุ่มได้เหมือนการนวดด้วยเท้าอย่างเส้นจกทา